ย
จะเผยก็ตอนนี้แหละ
เป็นศิลปินเราต้อง save อยู่แล้ว
ก็เป็นดาราเนาะ
พี่ฟ้าอีกแป๊บหนึ่งพี่อีกพักหนึ่งพี่ฟ้าก็กลับแล้วค่ะพี่ซันบอก
มันหลวม
ก็ไปทำใหม่สิใช่ไปทำใหม่ เห็นไหมบอกให้มันไปทำไม่ใช่ เห็นไหมพอใส่รู้ก็หลวม
เป็นแอดมินค่ะนี่แอดมิน ไปแล้ว
พี่หลอดไปแล้วค่ะ ถ่ายได้ไหม
นี่ไงนี่ไงพี่ซันมาแล้ว
เอาดีๆเอาสักหนึ่งบทเพลงที่เร็วดีๆเอาดีๆ เอาไม่ได้ ไม่ได้สักหนึ่งบทเพลงเลยเอาจริงจังนี่จริงจังเอาจริง
ดูน้องชาไปพังๆแล้ว
ได้ไหมลูกอ่ะ
ชาใช่ไหม
เอาเลย รอก่อน เอาถ่ายได้ไหมลูก
แหมรีบเมียแฟนเข้าห้องไปแล้วดิ
ไปแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยวไปใส่มาให้กิน
ไหน
เขาไปถ่ายงานก่อน
ชาได้ เตอร์พิซซ่าเหรอ ตกใจเลย
น่าจะรอน้องชาถ่ายงานเสร็จนะคะแล้วน่าจะออกไปเวิร์กช็อป
อะไรหน้าเดียวบอกว่า มีเยอะ นี่ไงชุดมันไม่ได้หลวมทีนี้
พี่ฟ้า inside พี่ฟ้า inside.